สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง ตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆ ป้าลุง หาก็กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วแล้วก็ลงมาขุดจิหล่อป้าลุงเอ้ย มีกฎว่าผู้ละ 20 โต ผู้ละ 20 โตก็คือผู้ละ 20 โตป้าลุงเอ้ย
มันแล่น มันแล่น
ตอนนี้เฮาเข้ากันกับน้องดีแท็กป้าลุงเอ้ย ผู้ละ 20 โตก็เลยเข้ากันว่าสองคน 40 เนาะ สองคน 40 โต
20 โตนะ อีกสองโต
หากันได้ 20 โต หากันได้สองโต <laughs> ลงมาขุดก่อน ปกติเฮาลงมาขุดสี่คนป้าลุงเอ้ย น้องดำกับบ่าวคำแหล่ ตอนนี้บ่มีเสียม เพิ่นก็เลยไปซื้อเสียมมาป้าลุงเอ้ย เฮามีเสียมกับน้องดีแท็กก็เลยลงมาก่อนป้าลุงเอ้ย มีเสียมเพิ่นเลยลวงลงมาก่อน
มาลงดินน้ำนะก่อนแท้
เออ หว่างเช้านี่หลิ้นได้ มื้อเช้านี่นะ
มื้อเช้าเนาะ
โอมกับคำแหล่หลิ้น แม่ตามตามหลิ้นน้ำห้วยป้าลุงเอ้ย
มื้อเช้านี่กูก็ลงดิน
นั่นนี่เลย มองนี่เลย
กลัว โดดกลัวอยู่บ้าน
ม่วนบ่ มื้อเช้าหลิ้นกับไผมื้อเช้านี่
ลงแต่เช้าจนค่ำ
หลิ้นกับไผ
กับงานมาไกล
อ๋อ
มันคือบ่มีวะ กล้วยจิหล่อ
กล้วยจิหล่ออืดอืดป้าลุงเอ้ย เฉพาะน้ำแกงวานนี่ยังบ่ได้เนาะ ไปจับจิหล่ออยู่เมื่อวานเนี่ย มาในนี่ได้ ได้อยู่
จิหล่อ 10 โต
10 โต เดี๋ยวๆ กล้วยจิหล่อนี่ นี่นี่นี่
โอ้ คือตาดีเถอะ หน้าควายนี่
ใช่ คือตาดีใช่ไหม
ขุดได้อยู่มั้ย
ได้ ขุดแล้ว เห็นนี่แล้วป้าลุงเอ้ย
โอ้โห ตาดิ ได้อยู่เนาะ
บ่ได้ผู้ละ 20 โตห้ามขึ้นว่าซั่น บ่ให้ขึ้น
เอาก็สิบ่ขึ้นทางนี้ดอก
เราสิขึ้นทางใหม่บ่
เอาเลย
แม่นอยู่
ฮูมันเสีย
ฮูมันเสีย
เดินฮูกิโลได้เสีย
อ๋อ
อะไร บ่เห็นอีก มันหักไม้
มีหักไม้ กล้วยจิหล่อก็บ่ค่อยมีป้าลุงเอ้ย ทางผินว่าเนี่ยเขาเจ้าว่าน้ำท่วมเบิด
ฮูบ่เห็น
ป้า เขามาเจ้ามาขุดเอาก่อนแล้วพุ่นน่ะ
ใครเอาก่อน
บ่แม่นแม่น้องเทนลงมาขุดมื้อเช้านี่บ่ เขาต้องดำลงมาสิเห็นเฮาอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวชวนเพิ่นหลิ้นน้ำลงมาเฮ้ย เออเนาะ คืออยู่ ฮ้อนเฮาเลย แม่น ลงมาขุดจิแหล่สิ แม่นลงมาขุดจิหล่อสิบ่ได้จิหล่ออีกแล้วป้าลุงเอ้ย สิหลิ้นน้ำ <laughs> ได้ผู้ละ 20 โตยังหลิ้น
คือบ่มีควายวะ
ควายจิหล่อก็บ่มีเลย
โขกเป็นอะไร
ป้า ตัวย่างประมาณ 3 ชั่วโมงป้าลุงเอ้ย ยังเห็นควายหนึ่ง
ย่างอยู่ 20 หลัก
20 หลักเนาะ
อะไรจะว่าบ่เห็นฮู
ขุดจิหล่ออย่างไรคือเสียฮูตลอดวะ
เอ้า ฮูเสีย
ฮูเสียอีกแล้วป้าลุงเอ้ย
มันบ่เห็นฮู มันบ่ อะไร
เป็นไง
มันบ่แม่นเด้นี่
มันเป็นอะไร
กูว่าฮูควายขี้กระเดือนเลย บ่แม่นดอกควายจิหล่อ ใส่ก็เห็นฮู เอ้า
มันเป็นอะไร
เอ้า มันคือบ่เห็น โอ้ บ่แม่นควายจิหล่อดอกนี่
<laughs> บ่แม่นควายจิหล่อแหละคะแนนนะ ใช้ควายหนึ่งนะ หักกันได้จิหล่อสองตัวบ่ลงไอ้ย่างอยู่เป็นชั่วโมงแล้วแม่นบ่
ไปทางใดเลย
เอ้า ตัวไหนซะ เอ้า บ่ว่าน้ำท่วมแล้วมัน
ก็อยู่เลียวมา
ห้อยแบบควายมันก็สิหลืบเดี๋ยวบ่ลงไอ้
เสียครับบ่ ปล่อย
เด้ อันนี้แม่นโน่นนี่ นี่ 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 แม่นอยู่
ตัวนี้แม่นบ่วะ ควายขี้กระเดือนอีกจัง
จากแล้ว มันจิหล่อคืออุดแต่ว่าปีนี้เนาะ
มันไปนำน้ำแกงเบิด บ่แม่นนะ
บ่แม่นบ่ ป้า ตัวปลาลุงเอ้ย กว่าจิหล่อหักได้สองตัว ย่างไปชั่วโมงเลย
เฮากินสองตัวนี่ควาย
ใช่ เห็นอยู่แล้ว บ่แม่นขี้ดินอันน่ะบ่
บ่แม่นนะ
บ่แม่นบ่ ห่วย แม่นอีหลีเด้อ ควายขี้กระเดือน
ขี้กระเดือน
แม่น โอ้ย มันบ่แม่นอันนั้นดอกควาย
ขี้กระเดือน ควายขี้กระเดือน
โอ้โห
ขี้กระเดือนหลายนั่น นี่ควายขี้กระเดือนเลย
เอ้า มันบ่ควายจิหล่อบ่ โอ้ มันสิได้จิหล่ออยู่บ่ปลาลุงนี่นะ ขี้กระเดือนก็มีควายบ่เดี๋ยวนี้ ขี้กระเดือนก็มีควายบ่ แม่นบ่ น้องมอสให้จะได้ยินนะครับ ปลาลุงเอ้ย ว่าควายขี้กระเดือน บ่ได้จิหล่อ จะพากันเลาะสิฮอบนี่เลยเนาะ สิฮอบห้วยแล้วปลาลุงเอ้ย
เบิดหม่องขุดเด้
บ่มีแล้วปลาลุงเอ้ย เบิดหม่องเลย
เลาะจนเมื่อย
ป้า ตัวน้ำลายเลย มันเราลงมาขุดหว่างเช้านี่จ้ะนะ โอ้ เมื่อยปลาลุงเอ้ย แดด จิหล่ออึดอีหลี เห็ดก็บ่มีเนาะ ฮะ เห็นอีกแล้วป้าลุง <laughs> ควายนี่ แม่นบ่ควายนี่ แม่นบ่ เห็นฮูอยู่
ยังบ่เห็น
เอ้า
หาก่อน หาก่อน
นี่ เห็นแล้ว ตัวป้าลุงขุดจะมันจะควายแล้วตอนนี้ หากก็เห็น หากเห็นฮูมันเนาะ ที่เหลือมีแต่ฮูขี้กระเดือนติซะ
คือฮ้อนแท้เด้
มันแดด หว่างเช้านี่ครึ้มนะป้าลุง หว่างเช้านี่ เอ้า ขี้กระเดือนบ่ ควายขี้เดือนบ่ซะ
ฮู้แล้วขี้กระเดือนใหญ่หลาย
แถวนี้เลย
ปลาจะมาขุดเอา ขี้เดือนใหญ่หลาย
เป็นได
ครับ
บ่แม่น บ่แม่น
เขาลงมาแล้วสองคน
ถึง ยังบ่เห็นนี่
เห็นไหนเนาะ
เดี๋ยว
มันกระตุยครับ
อ้วนดีเด้เนาะ เจ้ามันไข่บ่จัก
ยัง มันกินหลาย
มันกินหลาย <laughs> มันกินหลายว่าซั่นน้องเทค
มันกินหลาย มันบ่ได้ไข่
หาก็ได้สามตัวบ่เรื่องนี้ บ่สิฮอด 40 ป้าโต กว่าจิหล่ออึดอีหลี ตอนนี้เฮาก็เข้ามาป่าป้าลุงเอ้ย เข้ามาแคมห้วย ป้าโต ยุงหลายอีหลีป้าลุงเอ้ย ตอนนี้เหื่อย่อยสาๆ แล้ว ได้จักโตแล้วเฮา
10 โต 11 โต
จิหล่อก็อยู่แต่หม่องหกป้าลุงเอ้ย แม่นบ่คุยจิหล่อเด้ควายนี่ เข้ามาเถอะป่า
เอา ขุดเทิงเบิด
เป็นอะไร เอา ขุดเทิงบ่เห็นโต
มันเสีย ฮ้อนเด้
ยุงหลายอีหลี ทั้งฮ้อนทั้งยุงหลายป้าลุงเอ้ย ใช้จิหล่อเฮา ได้จักโตกันเลย
4 โต 11 โต
ก็ได้ 11 โต
11 โต 12 โตเนี่ย
11 โต 12 โต
ใส่กล้วยได้อีก
เห็นอยู่ตรงกู
เออ มันก็
อันนี้ขุดบ่ได้ไหม มันหกแฮงป้าลุงเอ้ย
เออ
<laughs> เป็นหยังก็ได้นี่ ถืกแห้วไผก็
แห้วน้ำ
ถืกแห้วน้ำ ถืกกำดัก
ฮ้อนเด้
ฮ้อนอีหลี
ขุดดอก
หาก็ได้ 10 ตัวป้าลุงเอ้ย เหลืออยู่ 30 กว่า ประมาณ 29 ตัวเนาะ ก็ได้ 11
ใส่คนเดียว
โอ้ย ทั้งบ่ ของควายมันจะกลึบเลยเด้
เฮ้ย
นี่ เอาคือบ่นั่นนี่ เด้ นี่ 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 นี่
เออ
ไป ขุดควายนะป้าลุงเอ้ย บ่เห็นฮู ฮูมันอยากเสีย เพราะว่าฝนตกดินอ่อน มันมุดได้ แล้วมันถมฮูมันไว้ ตัวเป็นสิเข้าได้ ไข่แต่เสียมสั่นป้าลุงเอ้ย หน่อไม้ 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 เออ เห็นฮูอยู่
ยัง ถ้าก็สวบลงไปบัดนี้เห็น
<laughs> ถ้าอ้ายหำแหล่กับอ้ายดำนี่บ่เห็นเลยเนาะ
เขาก็ตัวเฮา
ไป เฮาลงมาสองคนตินี่
นี่สิหลอกเฮาแล้วบัดนี้
<laughs>
เอ้า คือเห็นฮู
ควายมันน่ะมีอยู่ป้าลุง หากว่าเสียนำมันบ่เห็นฮูกับขุดถึงนะมันก็บ่เห็นโต เสียไปแต่บักหลายควายอีกเนาะ
สั่นประมาณ 20
สั่นละประมาณ 20 กว่าโตแล้วป้าลุง ควายตัวนี้ก็ขุดถึงก็บ่เห็นฮู เป็นจั่งใด
ฮอดแล้วบัดนี้
ฮอดแล้ว
คือถึงไว
มันตื้นได๋ควายจิหล่อนะ มันน่าขวดมึงวานหรือว่าน้ำลงนี่
น้ำปักคอ
เป็นจั่งใด คืออยู่บ่
ใช่ล่ะ อย่าว่ายังสิลงอีก ยังบ่ถึง
ยังบ่ถึง โอ้ย ยุง ยุงหลายอีหลี ปัดไทเดินเขาบ่มีนะป้าลุง ควายจิหล่อกันนี่เด้ ควายหนึ่งนี่ เห็นนี่แล้วป้าลุง ควายนี่ นี่ควายพี่ นี่ ควายตัวนี้น่าสิได้อยู่ หักได้ยุง มักอยู่แถวหกขนาดป้าลุง ไอ้ควายจิหล่อกะ มันอยู่แถวหก แถวป่า
ขุดแถวโคกก็ขุดได้
เออ ก็แถวโคกเจ้าบ่ขุดได้เด้อเนาะ เออ แถวห้วยขุดบ่ได้ เห็นฮูมันอยู่
เห็นแต่ควายบ่ลี
มันบ่ควายบ่ลีมันบ่ซะ ควายจิหล่อนะ
เฮ้ย ตัวนี้ พี่เจ๋อเห็น เห็นแบบ
เด้ มันอยู่ คือมันแล้วนะ ขุด ขุด ขุดไปเรื่อยนะ
เอ้า
ขุดไปอีก
แม่นบ่วะ
แม่น โอ้ย <laughs> คู่ควบนี่บ่ได้จักตัวเลยหั่นน่ะ แม่นอยู่
มันแม่นบ่
บ่แม่นนะ ฮูมันน่ะ
บ่แม่น
หาเบิ่งทางนี้
เมื่อยเด้บัด
เมื่อยแล้วบ่รู้ เพราะว่าทั้งฮ้อนทั้งยุงเนาะ เห็นแล้ว เออ คืออยู่บัดนี้ ถ้าน้องดำกับบ่าวหำแหล่นี่คือสิบ่เห็นแล้วแหละป้าลุงเอ้ย ถึงแล้ว
จิ้งหรีด
ถึงแล้วป้าลุงเอ้ย มันบ่ได้เลิกปานใด โอ้ ยุงหลายฮ้อนนี่ น้องมอสสิขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องดีแท็กเด้อป้าลุง
ช่องน้องดีแท็กป้าลุงเอ้ย ไปแล้วป้าลุง สบายดี